ทิศทางน้ำเนี่ย ตรงนี้มันสูง ตรงนี้ก็สูง
มันก็
อืม
ตรงนี้ก็สูง
จะไหลลงมาอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
มันก็ลงบ่อนี้แหละ
ค่ะมันก็จะลงมานี้แหละ แล้วรอบๆเนี่ยเราจะมีคันกั้นหมด ที่เราวิ่งมาค่ะจะเห็นมีคันปิดหมด
อืมอืมอืม
มันจะไม่มีทางน้ำออกไปแล้ว
อืม
ก็จะมีแค่นี้
อืม
ก็โอเคค่ะ
แต่ว่าจากบ่อนี้ก็ยังสามารถออกไปที่อื่นได้
ก็พยายาม
ตัวมันเอง มันมีค่ะ
ตุคือมันจะไม่มี overflow
มันไม่มี overflow หรอก แต่ว่ามันก็ซึมได้เพราะมันไม่มี
อ่า
lining ถูกไหมคะ
อืม แต่ว่าเราขุดไปเนี่ย มันจะมี
เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน
ชั้นหิน
มันจะมีบ่อที่เป็นบ่อเป็ดน้อยอีกอันหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยที่เราไปเจอนะ ใต้นี้ไป
คือน้อยกำลังสงสัยว่าเราเก็บบ่อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ่อนี้ก่อน
ไม่ใช่คือผมให้ผมเสนอให้เก็บสองบ่อเทียบกันง่ายๆ solution คิดเร็วๆนะ เรามีบ่อนี้เป็นบ่อ
กดดันด้วย
เออ บ่อ overflow ชื่อคือบ่อนี้
แล้วบ่อนี้อยู่ตรงไหนในนี้
บ่อนี้ก็คือบ่อนี้แหละ อืม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้มันจะมีบ่อเป็ดน้อยอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
อันนี้ นี่บ่อนี้เราเราอยู่ แล้วบ่อนี้ถ้าเกิดมันเจอสารอะไร มาเช็คตรงนี้อีกที ถ้าตรงนี้ไม่เจออะไรเลย หมายความว่าตรงนี้มัน intercept ได้ เข้าใจปะ
intercept จากอะไร
อ๋อมันมีสระอ๋อสระมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะอ่าโอ
intercept น้ำทั้งหมดที่มันตรงนี้สระตรงนี้สระ
และ
เค
ที่เราเจอเป็ดอะ
และและไอ้บ่อเป็ดไอ้เป็ดนั่นคือบ่ออะไร
เบอร์เป็ดน้อยนี่บ่อบ่อที่เป็นบ่อธรรมชาติ
บ่อธรรมชาติ
ที่เป็ด
ซึ่งอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกอยู่ตรงนี้เองเพราะฉะนั้นเราเก็บสองที่เก็บตรงนี้ที่หนึ่งไปเก็บเป็ดน้อยอีกที่หนึ่งแล้วเทียบผลกัน มันจะเห็นชัดเจน ว่าบ่อนี้สามารถเก็บกักเก็บน้ำไว้ได้หรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าไม่เจออะไรที่บ่อเป็ดน้อย
ก็แสดงว่าโอเคไงไอ้บ่อนี้มีประสิทธิภาพในการกัน
อืม
เข้าใจปะสามารถดักไว้ได้หมดเลย ไม่มี leakage จากตรงนี้ไป ถ้าบ่อถ้าถ้าไปไปดูไอ้บ่อเป็ดน้อยตรงนี้เนี่ย
อยู่น่าจะอยู่
ตรงนี้ตรงนี้
ก็ไม่แน่ว่าบ่อเป็ด
ข้าง
อืม
น้อยจะรับจากอีนี่อยู่ดีแหละ
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ถ้ามันรับอ่า
ดูดูดูตรงนี้ ตรงนี้คือบ่อที่หนึ่งบ่อที่สองอยู่นี่นะ เราที่ยืนอยู่คือบ่อตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ
บ่อเป็ดน้อยคือห่างจากมาตรงนี้
เท่าไหร่คะ
ประมาณสามร้อยเมตร
อืมอืมอืม
ตรงนี้เองฮะ
โอเคนะ
อืม
เสร็จแล้วบ่อใกล้เคียงศูนย์การเรียนรู้นะครับ มาด้านนี้ก็อยู่ที่วัด จีราพงศ์ที่เราไปเมื่อกี้
ครับ
นะครับ แล้วก็รองรับมาที่บ่อที่บ้านบ้านคลองสายยางรุ้งซึ่งคลองสายยางรุ้งคือเส้นนี้
อือฮึ
และสิ่งที่สำคัญมีอีกเส้นหนึ่งคือคลองขุด คลองขุดของคลองส่งน้ำเนี่ย ซึ่งรับน้ำจากด้านนี้มามาเลี้ยง มันเห็นไหมมันจะปลายสุดที่ถนน ด้านนี้ปลายก็ไปสุดที่ถนน ด้านนี้ก็ปลายสุดนี่นี่คือรับน้ำจากคลองนี้มาแล้วก็จ่ายน้ำตรงนี้
จังหวัดพิจิตร เอ่อสิ่งแวดล้อมภาคสามพิษณุโลก ทางคสช.ทีมทหารแล้วก็ตำรวจ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ประชาชนรวมทั้งทีมของเหมืองนะคะ ข้างหน้าไกลๆนั้นกำลังเก็บพืชผักที่อยู่ตรง บริเวณนี้ค่ะ เพราะว่าตรงที่เป็นสันสูงที่อยู่ตรงเหนือยอดไม้ตรงนู้นนะคะ นั่นก็คือบ่อกักเก็บกากแร่หนึ่งของเหมืองทองพิจิตรเชื่อมกับบ่อกักเก็บกากแร่สองนะคะ และนี่คือแอ่งน้ำ นะคะ ที่เป็นบ่อกัก น้ำซึ่งมาจาก บ่อกักเก็บกากแร่ นะคะ ที่จะนำไปตรวจ ก่อนที่จะไปตรวจอีกบ่อหนึ่งซึ่งห่างจากตรงนี้อีกสามร้อยเมตรหลังพุ่มไม้นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่า บ่อกัก ตะกอนตรงเนี้ยสามารถที่จะกักสารพิษ ที่เกิดจากการทำเหมืองแร่เนี่ยไว้ได้จริงแค่ไหน นะคะ ประสิทธิภาพของการกักตรงนี้ เอ่อจะนำ ผลให้น้ำที่อยู่นอกบริเวณเหมืองเนี่ย เป็นน้ำที่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ การที่ชาวบ้านคันหรือว่ามีผลทางสุขภาพเกิดจากอะไรกันแน่ เราต้องพิสูจน์กันอีกนะคะ นี่คือทีมนักวิชาการค่ะ จากหลายมหาวิทยาลัยนะคะ ทั้งรังสิตเกษตร แล้วก็ทีมชาวบ้าน ทีมของเหมืองทองอัครา ทีมของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ทหารแล้วก็ตำรวจ สื่อมวลชน มาช่วยกันค่ะ เพื่อพิสูจน์ความจริง การปนเปื้อน ความเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวบ้านรอบเหมืองทองจังหวัดพิจิตรค่ะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ